สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนวันนี้อยู่ที่ประเทศไทยอยู่ที่ชนบทในจังหวัดนครสวรรค์บ้านเกิดเกิดตรงนี้เลยนะคะเกิดตรงนี้เลย วันนี้นะคะจะนำเสนออาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพซึ่งก็เห็นคนไทย รุ่นหลังๆสุขภาพเริ่มอ่อนแอลงแล้วก็มีโรคต่างๆเข้ามามากมายทีนี้เมื่อมองไปรอบข้างก็จะเห็นว่า มีอาหารริมรั้วที่มีประโยชน์มากแล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คืออาหารที่ถูกลืมไปเมื่อสมัยเด็กๆนะคะตอนอยู่ชั้นประถม จะ กินอาหารพวกนี้เป็นประจำแต่ว่าสมัยหลังหลังๆตอนที่โตขึ้นแล้วก็ไปอยู่กรุงเทพหรือว่าไปอยู่ในที่เจริญแล้วก็ไม่ค่อยได้ สนใจเกี่ยวกับอาหารพวกนี้แถมนอกจากนั้นแล้วยังมีการไปจิ้มพริกเกลือหรือเอ่อน้ำตาลพริกอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีประโยชน์มันก็ทำให้ เอ่อ หัวของ เอ่อมันแกวที่จะกล่าวถึงนี้นะคะลดประโยชน์ลงไปทีนี้มาดูกันเลยนะคะอาหารที่กล่าวถึงนั้น ก็คือมันแกวนั่นเองนะคะมันแกวมันแกวจัดว่าเป็นอาหารที่มีประโยชน์ ติดอันดับหนึ่งในสิบของอาหารที่มีประโยชน์นะคะระดับโลกด้วยนะคะทุกๆคนแล้วก็ภาษาอังกฤษจะเรียกมันแกวว่า Mexican jam นะคะซึ่ง เอ่อ มันมีประโยชน์อย่างไรมันมีประโยชน์มากเลยเพราะว่าในมันแกวมี ไฟเบอร์ที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็ เมื่อรับประทานเข้าไปแล้ว มันแกวจะไปเป็นอาหารที่ไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในระบบทางเดินอาหารของเรา ช่วยย่อยสิ่งต่างๆนะคะที่เรารับประทานเข้าไปนะคะแล้วก็เพิ่มปริมาณ จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เป็นล้านล้านเท่านะคะทุกๆคนซึ่งมันมีประโยชน์มาก เอ่อก็จะ อยากจะแนะนำถึงเรื่องเวลาเรากินอาหารที่ไม่มีประโยชน์เช่นน้ำตาลนะคะน้ำตาลขนมหวานอะไรเงี้ยมันไม่มีประโยชน์เมื่อเรากินเข้าไปปุ๊บ มันก็จะจุลินทรีย์ที่อยู่ในระบบทางเดินอาหารของเราก็จะไม่กินอาหารพวกนี้นะคะเขาฉลาดกว่ากว่าเรานะคะเขาจะไม่กินอาหารพวกที่มีน้ำตาลขนมหวาน และเมื่อเขาไม่กินอาหารพวกนี้ก็ค้างเติ่ออยู่ใช่ไหมคะทีนี้ก็ไปก่อความวุ่นวายให้กับร่างกายของเรานั่นก็คือ ไปสะสมแล้วก็อาจจะเกิด เช่นเกิดการก่อตัวของมะเร็งร้ายได้ เป็นส่วนหนึ่งเช่นกันแล้วก็ไปสะสมอยู่ตามไขมันส่วนเกินแล้วก็เกิดโรคต่างๆเช่นเบาหวานความดันสูง ไขมันในเส้นเลือดอะไรต่างๆได้นะคะซึ่งมันแกวมีประโยชน์มากเลยนะคะทุกๆคนซึ่งหาง่ายในประเทศไทยแล้วก็ราคาถูกเนี่ยไปเจอมานะคะที่เขาขายอยู่ริมทางนะคะราคาถูกมากเลยทั้งหมดนี้สิบบาทเองนะทุกๆคนวันนี้จะมาปอกให้ดูนะคะ ซึ่งเอ่อก็ง่ายมากเช่นกันสมัยเด็กๆที่โรงเรียนนะคะ ขายถุงแล้วแล้วก็ขายเป็นถุงๆหั่นเป็นแว่นๆแล้วก็มีใส่พริกเกลือนะคะ แต่ทีเนี้ยอยากจะแนะนำว่าอย่าไปกินเลยพริกเกลือนะมันไม่มีประโยชน์คือคือกินมันสดๆแล้วก็โดยที่ไม่ต้องไปจิ้มน้ำตาลหรือว่าไปไปทำอะไรกับมันทั้งนั้นนะคะ เพื่อสุขภาพของเราก็ช่วยกันดูแลนะคะ จะได้ไม่ต้องไปหาหมอจะได้อยู่ห่างไกลหมอนี่เลยนะคะ แล้วก็เราก็จัดการแค่นี้เอง อือหือ เยี่ยมมากเลยทุกคน เยี่ยมมากจริงๆ เป็นผลไม้เป็นอาหารเช้านะคะ เยี่ยมมากจริงๆ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ฝากสาระที่สำคัญสำคัญแล้วก็อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เราจะได้ไม่ต้องไปหาหมอนะคะ เป็นพยาบาลอยู่กับหมอมา เป็นหัวเรี่ยวหัวแรง รู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็อยากจะแนะนำนะคะ ให้ให้ เพื่อนๆพี่น้อง ชาวไทยทุกคนที่สนใจเรื่องสุขภาพ หันมาให้ความสำคัญกับสุขภาพมากขึ้นนะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ